บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ทักทายพี่น้องนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับผมก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีอีกแล้วนะครับต่างศาสนิกท่านหนึ่งทักมาว่าอยากได้ชุดเรียนรู้อิสลามนะครับไปศึกษาผมก็เลย เชิญชวนพูดคุยนะครับถามถึงที่มาที่ไปแล้วก็ ทราบมาว่าพี่เขานะครับก็อยู่จังหวัดพัทลุงนะครับปากพยูนแล้วก็มีความประสงค์ที่อยากจะรับอิสลามเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะรับยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยอาสาที่จะโทรไปสอนเขารับอิสลามเดี๋ยวเราโทรไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโทรไปครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับผมเป็นทีมงานที่ให้คำแนะนำอิสลามกับคนที่สนใจนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ที่ว่าอยากที่จะรับอิสลามใช่ไหมครับ
จ้าค่ะ
ครับชื่อเล่นชื่อว่าอะไรนะครับ
พี่หลองพี่หลอง
พี่หลองชื่อเล่นว่าพี่หลองอายุเท่าไหร่นะครับ
55ค่ะ
ครับผมและพี่หลองปัจจุบันอยู่จังหวัดไหนนะครับ
พี่อยู่พัทลุงค่ะแต่ว่ามาอยู่ที่อำเภอปากพยูนค่ะ
อืม
ตอนนี้มาทำสวนอยู่ที่เกาะนางคำค่ะ
อ๋อครับอัลฮัมดุลิลละครับขออนุญาตสอบถามได้ครับได้ไหมครับว่าพี่หลองว่าที่มาที่ไปยังไงทำไมเราถึงอยากที่สนรับอิสลามครับ
คือแรกๆพี่มีเพื่อนเป็นอิสลาม
ครับ
แล้วก็สนใจว่าหลักการปฏิบัติของเขาเนี่ย คือชอบไหมชอบหลักการปฏิบัติ แล้วก็ชอบคือศรัทธาการปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างของเขาพี่จะอยู่กับเพื่อนไง
อืม
แล้วก็มันซึมซับเรามาเอ๊ะเอ๊ะทำไมนะเอ๊ะนะคือตั้งคำถามกับตัวเองทุกครั้งไง
ครับ
แล้วก็มาช่วงหลังมาถึงว่า2
อ่า
ปีหลังเนี่ยพี่ก็มาเป็นเพื่อนเพื่อนผู้ชายแต่ว่ายังแค่เป็นเพื่อนนะ
ครับครับ
แค่เป็นเพื่อนแต่ว่าพี่ก็ศึกษาคือหนึ่งโอ้อะไรพี่ก็ไม่แตะต้องเลย แล้วก็ไอ้เครื่องบูชาพี่ก็คือละไปเลยไงแล้วก็พี่ก็ถือศีลอดที่ผ่านมารอบมันได้12
อืม
วันก็โอเคนะ
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์
ผ่านปุ๊บพี่ก็จะไปที่เกาะนางคำไงถึงว่าเออนะถึง
ครับ
มันยุ่งยากกันก็ต้องถามว่ามีต้องพาแฟนไหมต้องไปนิกะไหมถึงพี่ไม่ต้องการตรงจุดนี้ในเมื่อใจเรารักแล้วเราไปแล้วไง
อ๋อ ครับครับก็คือเรียกได้ว่าคือรับอิสลามตรงเนี้ยไม่ได้ว่าจะมานิกาอะไรอะไรแต่คือศรัทธาจริงๆ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อืมครับครับอัลฮัมดุลิลละโอเคครับก็อย่างที่ว่าแจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ก็ผมได้ มอบความรู้นะครับความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่หลองได้ฟังแล้วว่าเงื่อนไขของการรับอิสลามจริงๆเนี่ยนะครับมี6ข้อ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมจะไม่พูดซ้ำแล้วซึ่ง เมื่อกี้พี่หลองก็ได้ยืนยันแล้วก็ยอมรับทั้งหมด 6 ข้อแล้วเนาะ
รู้ค่ะยืนยันค่ะพี่หลงศึกษาแล้วปริ้นมาอ่านแล้วหมายถึงว่าดู
อืม
YouTube อะไรดูมาตลอด 2 ปีแล้ว
ครับ อ๋ออัลฮัมดุลิลละครับงั้นก็ผมจะพาพี่หลองเข้าสู่กระบวนการการรับอิสลามเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่งก็คือการรับอิสลามครั้งนี้เนี่ยมีใครบังคับพี่หลองไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีค่ะมาด้วยใจรักเลยค่ะ
ครับ โอเคครับได้ครับงั้นเดี๋ยวให้พี่หลองกล่าวคำปฏิญาณตามผมนะครับ
ค่ะ
ครับอัชฮะดู
อัตฮาดุ
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อีลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วาอัชฮะดุ
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มูฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีผู้ที่คู่ควร
ไม่มีผู้ที่คู่ควร
แก่การ
แก่การ
เคารพสักการะบูชา
เคารพสักการะบูชา
ที่เที่ยงแท้
ที่เที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
ท่านนบีมุฮัมมัด
ท่านนบีมูฮัมมัด
เป็นศาสนทูตท่านสุดท้าย
เป็นศาสนทูตท่านสุดท้าย
ของอัลลอฮ์
ของอัลเลาะห์
โอเค อัลฮัมดุลิลลาฮ์ อัลลอฮุอักบัร ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้พี่หลองก็ได้รับอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ พี่หลองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตื้นตันเหมือนจะร้องไห้
คิดมาก่อนไหมครับผมว่าจะได้มีโอกาสรับอิสลาม
คิดค่ะคิดแล้วก็ตั้งใจด้วย
ครับ
100%
แล้วทำไมถึงรอถึง2 ปีล่ะครับไม่รับมาตั้งนานแล้ว
หมายถึงว่าที่พี่ต้องมารอใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คือหมายถึงว่าพี่ต้องเมื่อก่อนพี่อยู่ป่าประยอมไงแล้วก็ออกจากบ้าน
อืม
แล้วก็มาอยู่ที่ปากพะยูนไง
อืม อืมอืม
แล้วก็มาอยู่สวนที่เกาะนางคำแล้วก็มาอยู่กับเพื่อนมุสลิมตรงนั้นเลยแล้วก็
อ๋อ
หมายถึงว่าความที่ว่าเราศึกษาปุ๊บเรารู้ไงแล้วก็เราปฏิบัติถึงที่ว่าก็โอเคไงถึงก็ได้ศึกษากับเพื่อนอยู่ที่เกาะนางคำอยู่ประมาณ 2ปีแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปเรียนรู้มากเท่าไหร่ถึงก็จะให้พี่หลองไปที่มัสยิดใช่ไหม
มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ ครับ
วันนี้ก็ทำบุญไงแต่ว่าพี่หลองก็ไม่ได้ไปวันนี้ต้องจริงจะเข้าไปด้วยนะ
ครับครับครับก็อย่าลืมไปแสดง บอกกับเพื่อนนะครับว่าเราได้รับอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งหนังสือไปให้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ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 อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่หลองอายุ55ปีนะครับอยู่ปากพยูนนะครับผมก็ได้รับอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับศึกษาอิสลามมา2ปีได้นะครับผมก็ คนที่เป็นต่างศาสนิกที่กำลังศึกษาอิสลามอยู่เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการรับอิสลามเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับใช้เวลาไม่เกิน10นาทีนะครับก็ได้เป็นมุสลิมอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาที่อยู่ในหัวใจของเราหรือว่าข้อกังวลต่างๆเนี่ยนะครับที่อยู่ ในหัวใจของเราอยู่ในความรู้สึกของเราเนี่ยนะครับ หยิบมาปรึกษากับพวกเราได้นะครับ เรามีทีมงานที่ให้คำแนะนำอิสลามกับผู้ที่สนใจ เราพร้อมให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ ว่าจะ เข้าสู่การรับอิสลามอย่างไรนะครับ ปัญหาที่มีเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนกรกฎาคมวันที่3เนี่ยก็มีผู้รับอิสลามไปแล้วนะครับ4ท่านตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่3ก็มีผู้รับอิสลามไปแล้ว4ท่านอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรา อัลลอฮ์เท่านั้นนะครับที่เป็นผู้ที่คู่ควรแก่การสรรเสริญนะครับ พระองค์เท่านั้นเป็นผู้ที่ มอบฮิดายะห์อย่างแท้จริงนะครับ เราก็เป็น หนึ่งในทางที่พระองค์เนี่ยนะครับให้เป็นเหตุในการที่คนจะรับอิสลามอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับช่วยดุอาให้กับพี่รองด้วยนะครับ ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์